เด็กๆกินอิ่มแล้วก็ นอนบนผ้าเปียกนะ วันนี้ชุบผ้าเปียกให้ นะ แล้วก็ รื้อที่นอน อ่าซักผ้า ซักไอ้ที่ปูนะ นะ เมื่อคืนนี้เด็กๆมีอุบิเหตุอุบิเหตุนะ ซักผ้าปู ซักผ้าห่มตากนะจ๊ะ เพื่อความสะอาด นะ เพื่อความสะอาดนะจ๊ะ แดดแรงๆอย่างเงี้ยได้ตากแป๊บเดียวก็พันนี้นะ อืม ก็ประมาณนี้เลยนะ ตากผ้าห่ม ก็กำลังปั่นอีกอันนึง ก็ อ่าเขาเรียกอะไรละ เดี๋ยวก็จะไป บ้านคุณยาย อยู่นะ เดี๋ยวขอทำ ไอ้ทรงทำสวนก่อน อ่า เมื่อกี้ไป สอย เขาเรียกอะไรมะปรางหวานนะมะปรางหวานข้างบ้านเนี่ยนะ อ่า นะ ไป ของแม่พัดของแม่พัดนะ อ่า เอาตังไปให้เพื่อนก็จะบอกเอาตังนะ ก็เลยอ่า เพื่อนบอกเพื่อนบอกยอมเอาตังเด้อ เพื่อนบอกโอ้ยอยากกินก็มาสอยเอาไปกินโลดบ่ต้องให้ตังดอกเพื่อนว่าซานนะ ก็เลยให้เพื่อนมันก็อุ้ย ก็สองโลนู่นแหละเนาะ ก็เลยให้เพื่อนไปห้าสิบบาทเนาะ ให้เพื่อนไปซื้อปงซื้อปุ๋ย ใส่ผักเนาะ โอเค